นี้ ซึ่งเรียกว่า curly kale หรือ Scottish kale นี้ก็เป็นพืชเมืองหนาว อุณหภูมิที่เขาเจริญเติบโตได้ดีก็คืออยู่ในราวประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนั่นเองก็มาปลูกผักกินเองนะคะ จะได้ปลอดภัยจากสารเคมี แล้วที่สำคัญนะคะ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ปลูกเองกินเองปลูกผักกินเองนะคะ จะได้ปลอดภัยจากสารเคมี แล้วที่สำคัญนะคะ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ปลูกเองกินเอง Queen of Green เป็นราชินีแห่งผักใบเขียว วันนี้คุณน้อยจะพูดถึงผักเคลตัวนี้นะคะ พันธุ์ของเขาคือ Curly Kale หรือ Scottish Kale สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครูน้อย เอ่อเคยสัญญาไว้ว่าจะมาบอกความแตกต่างของผักคะน้าธรรมดา หรือที่เราดูความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ ขอบใบก็จะมนธรรมดาเคล มีธาตุอาหารที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะในเด็ก เนื่องจากว่าเคลตัวนี้นะคะ มีปริก็อยากจะชวนเพื่อนๆ ปลูกเคลไว้กินเองนะคะสำหรับเคลตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ คุณน้อยก็ปลูกได้แล้วนะคะ แล้วฤดูกาสามจะช่วยให้ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อ สำหรับการวิจัยในต่างประเทศก็พบว่าเคลตัววิตามินเค ซึ่งช่วยป้องกันการอุดตันของเส้นเลือด วิตามินซีช่วยผลิตคอลลาเจน แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ฤดูกาลที่เหมาะสมที่จะปลูกเคลตัวนี้มากที่สุดก็คือฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าเคลตัวอังกฤษเราจะเรียกว่า Chinese kale นะคะ ส่วนตัวนี้ <coughs> จริงๆคะน้าใบหยิกมีหลายพันธุ์นะคะ แต่คุณน้อยเลือกปลูกคะน้าใบหยิก Queen of Green เป็นราชินีแห่งผักใบเขียว วันนี้คุณน้อยจะพูดถึง ผักเคลตัวนี้นะคะ พันธุ์ของเขาคือ Curly Kale หรือ Scottish Kale หยัดที่สำคัญปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ ดูความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ ขอบใบก็จะมนธรรมดาแต่ ตัวนี้จะมีเยอะกว่า อันนี้ได้รับสมญาว่าเป็นดูความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ ขอบใบก็จะมนธรรมดา Queen of Green เป็นราชินีแห่งผักใบเขียว วันนี้คุณน้อยจะพูดถึง ผักเคลตัวนี้นะคะ พันธุ์ของเขาคือ Curly Kale หรือ Scottish Kale มีการวิจัยหรือการศึกษารองรับนะคะ ทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ มาดูภายในประเทศของเราก่อนนะคะ จากการวิจัยเรียกว่า Chinese kale กับคะน้าใบหยิก หรือที่เราเรียกว่า Curly kale Scottish kale อันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่คุณน้อยปลูกเอาไว้นะคะ แต่ตัวนี้จะมีเยอะกว่า อันนี้ได้รับสมญาว่าเป็นนี้นะคะ จะมีธาตุเหล็กมากกว่าเนื้อวัว ซึ่งธาตุเหล็กช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของเซลล์และการทำงานของตับ ต่างกันเลย อันนี้แพงกว่าอยู่แล้ว แพงกว่ามากเลยนะคะ หลายเท่านะคะ แต่ถามว่า สารอาหารเป็นยังไงบ้างก็ พอๆกัน แต่ดูความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ ขอบใบก็จะมนธรรมดาต่างกันเลย อันนี้แพงกว่าอยู่แล้ว แพงกว่ามากเลยนะคะ หลายเท่านะคะ แต่ถามว่า สารอาหารเป็นยังไงบ้างก็ พอๆกัน แต่ก็อยากจะชวนเพื่อนๆปลูกเคลไว้กินเองนะคะสำหรับเคลตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ คุณน้อยก็ปลูกได้แล้วนะคะ แล้วฤดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ดูนี้นะคะเพื่อนๆสมชื่อเลยนะคะ มันหยิกนะคะคะน้าใบหยิกจริงๆเลย สองอันนี้มีความต่างหนึ่งของสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ระบุว่าอังกฤษเราจะเรียกว่า Chinese kale นะคะ ส่วนตัวนี้ <coughs> จริงๆคะน้าใบหยิกมีหลายพันธุ์นะคะ แต่คุณน้อยเลือกปลูกคะน้าใบหยิก เก้าสาม จะช่วยให้ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อ สำหรับการวิจัยในต่างประเทศก็พบว่าเคลตัวนี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆปลูกเคลไว้กินเองนะคะสำหรับเคลตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ คุณน้อยก็ปลูกได้แล้วนะคะ แล้วฤดูนี้นะคะ จะมีธาตุเหล็กมากกว่าเนื้อวัว ซึ่งธาตุเหล็กช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของเซลล์และการทำงานของตับ มีการวิจัยหรือการศึกษารองรับนะคะ ทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ มาดูภายในประเทศของเราก่อนนะคะ จากการวิจัยนี้ก็เป็นพืชเมืองหนาว อุณหภูมิที่เขาเจริญเติบโตได้ดีก็คืออยู่ในราวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนั่นเองก็มาปลูกต่างกันเลย อันนี้แพงกว่าอยู่แล้ว แพงกว่ามากเลยนะคะ หลายเท่านะคะ แต่ถามว่า สารอาหารเป็นยังไงบ้างก็ พอๆกัน แต่วิตามินเค ซึ่งช่วยป้องกันการอุดตันของเส้นเลือด วิตามินซี ช่วยผลิตคอลลาเจน แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง รวมถึงมีบทบาทสำคัญในการส่งออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆ ตัวนี้จะมีเยอะกว่า อันนี้ได้รับสมญาว่าเป็นหยัดที่สำคัญปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ ต่างของร่างกาย อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งช่วยในเรื่องของการมองเห็น และป้องกันโรคมะเร็ง มีวิธีดูความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ขอบใบก็จะมนธรรมดา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ดูนี้นะคะเพื่อนๆ สมชื่อเลยนะคะ มันหยิกนะคะคะน้าใบหยิกจริงๆเลย สองอันนี้มีความต่างหนึ่งดูความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ขอบใบก็จะมนธรรมดา รวมทั้งมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เคลตัวนี้จึงได้ชื่อว่าราชินีแห่งผักใบเขียวจริงๆ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆปลูกเคลไว้กินเองนะคะสำหรับเคลตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ คุณน้อยก็ปลูกได้แล้วนะคะ แล้วฤดูมีการวิจัยหรือการศึกษารองรับนะคะ ทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ มาดูภายในประเทศของเราก่อนนะคะ จากการวิจัยต่างกันเลย อันนี้แพงกว่าอยู่แล้ว แพงกว่ามากเลยนะคะ หลายเท่านะคะ แต่ถามว่า สารอาหารเป็นยังไงบ้างก็ พอๆกัน ชื่อว่าราชินีแห่งผักใบเขียวหรือ Queen of Green นะคะ เขามีสารอาหารเยอะมาก อันนี้คุณน้อยไม่ได้พูดเองนะคะ ดูความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ขอบใบก็จะมนธรรมดา รวมทั้งมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เคลตัวนี้จึงได้ชื่อว่าราชินีแห่งผักใบเขียวจริงๆ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆปลูกเคลไว้กินเองนะคะสำหรับเคลตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ คุณน้อยก็ปลูกได้แล้วนะคะ แล้วฤดูเดี๋ยวให้ดูความต่างเลยนะคะเพื่อนๆ นี่อาจจะเหี่ยวหน่อยนะคะ อันนี้เป็นคะน้าที่คุณน้อยเก็บเมื่อเช้าที่ทำอาหารไปแล้ว อันนี้คือคะน้าธรรมดา ภาษา ต่างในด้านรูปร่างนะคะ ต่างกันเลยเห็นได้ชัด ต่างที่สองก็คือ ต่างในเรื่องของ ราคา นะคะ ราคา ต่างในด้านรูปร่างนะคะ ต่างกันเลยเห็นได้ชัด ต่างที่สองก็คือ ต่างในเรื่องของ ราคา นะคะ ราคาเก้าสามจะช่วยให้ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อ สำหรับการวิจัยในต่างประเทศก็พบว่าเคลตัวนี้ความต่างของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ความต่างเพื่อนๆเห็นไหม ดูลักษณะของใบนะคะ ใบของคะน้าของเราธรรมดานี่ก็ ขอบใบก็จะมนธรรมดา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ดูนี้นะคะเพื่อน สมชื่อเลยนะคะ มันหยิกนะคะคะน้าใบหยิกจริงๆเลยสองอันนี้มีความต่างหนึ่งมีการวิจัยหรือการศึกษารองรับนะคะ ทั้งภายในและต่างประเทศนะคะมาดูภายในประเทศของเราก่อนนะคะ จากการวิจัยเคล มีธาตุอาหารที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะในเด็กเนื่องจากว่าเคลตัวนี้นะคะ มีปริก็อยากจะชวนเพื่อนๆปลูกเคลไว้กินเองนะคะสำหรับเคลตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ คุณน้อยก็ปลูกได้แล้วนะคะ แล้วฤดูต่างของร่างกาย อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งช่วยในเรื่องของการมองเห็น และป้องกันโรคมะเร็ง มีวิเดี๋ยวให้ดูความต่างเลยนะคะเพื่อนๆ นี่อาจจะเหี่ยวหน่อยนะคะ อันนี้เป็นคะน้าที่คุณน้อยเก็บเมื่อเช้าที่ทำอาหารไปแล้ว อันนี้คือคะน้าธรรมดา ภาษาการที่เหมาะสมที่จะปลูกเคลตัวนี้มากที่สุดก็คือฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าเคลตัวนี้ซึ่งเรียกว่า curly kale หรือ Scottish kale วิตามิน เค ซึ่งช่วยป้องกันการอุดตันของเส้นเลือด วิตามินซี ช่วยผลิตคอลลาเจน แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครูน้อย เอ่อเคยสัญญาไว้ว่า จะมาบอกความแตกต่างของผักคะน้าธรรมดา หรือที่เราเรียกอันนี้ ซึ่งเรียกว่า curly kale หรือ Scottish kale รวมทั้ง